สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศ การยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสลาวเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะโดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสนุกสลาวนี่ก็ได้เดินทางมาหาทางพ่อตู้มีเพิ่นเนาะกะทางเอ้ยสั้นเพิ่นก็หาก็มาเป็นครั้งแรกหรือว่าเธอทำอิฐเนาะเพราะว่าทางเอ้ยสั้นเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ทางพ่อตู้มีคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องแม่พี่น้องก็ก่อนอื่นอย่าเข้าไปโอบไปลมไปสอบถามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสนุกในเด้อสิ่งสำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาทางสนุกแน่ก็เพื่อมีกำลังจิตกำลังใจได้เอ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นทางเดินเหินทางพอตู้มีเพิ่นสะอาดสะอ้างคืออยู่คนเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาใหม่มาเตาะนอกก็คือมาโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะก็เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะก็เข้าไปโอบไปลมพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางฝั่งลาวหรือว่าบ้านสนุกคนกำลังจะตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ต้องมีไอ้ตัวก่อน
เจ้าเจ้า
ก็ตัดเดี๋ยวจะนั่ง
อ่ะบ่แหละสิตั้งกล้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออมาทางนี้นะ
อืม ทีมงานมานั่งพี่เด้อทีมงานเด้อให้เพิ่นนั่งสาดนั่งหยังนะ อืม ใส่เอื้อยเฮาได้อซะบัดนี้ฮะ
จะก็มาทางนี้นะเอินมาเลย
อืมให้เอื้อยเพิ่นนั่งเด้อบัดเออ
เป็นอะไรมานี่
ฮะ
ถามเนาะมานี่ที่หาผู้สาวมาเล่นน้ำได้มานี่นะ
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
ดีบ่จะเอาผู้สาวมาเล่นน้ำ
ดีแล้ว
ป้าผู้สาวมาแต่ไกลได้
อืม
เจ้าเจ้าเจ้า
อืม
มาแต่เขตชิโน่พวก
เออ
อนุญาตนั่งนำเด้อพ่อใหญ่เด้อ
โอ้
เจ้า
ขออนุญาตนำ
เออ
เจ้า
นำบ่ทักทายจักหน่อยเนาะ
อื
โดย
ม จะได้ทีมงานเฮาขาดผู้หนึ่งบ่ไปใช้ผู้หนึ่ง
มาไกลดีเนาะ
ขาดถนนจะไปจะลงทาง
ลงทางอยู่ ลงทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางมัน
ยา ต้องจะเมื่อเลยลงทาง
ทางมันสลอกเสลกเนาะทางหลายทาง
ก็ไม่ได้สลอกแล้วเนาะ
ก็เมื่อเลยนะ
อ๋อ
อืม
มาบ่ทันโมงยาเนาะ
คือว่าขับรถไวอยู่เนาะ
คือว่าไวอยู่เด้อหนู
ฝนก็สิตกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ป้าฝนสิตกอ่ะ
เป็นอะไรพ่อใหญ่ เห็นผู้สาวมาเยี่ยมมายามนี่เป็นอะไร
เออโอ้ก็มีแห้งแหละคันมีผู้สาวมาเยี่ยมมายาม
<laughs> มีแหง
สิให้เอิ้นผู้สาวบ่อายุไล่เลี่ยซ้ำกันบ่พี่น้องบ่
จ้ะ
บอแล้วอายุวันนี้แล้วเราก็หกสิบปลายที่
ว่า
เออ
เขาเจ็ดสิบแล้วไอ้ฉันก็สี่สิบกว่าก็เอิญบ่
สี่สิบสอง
สำนองสำนงเนาะน้อง
สำนองแล้วเราก็จะเกือบช้ำลูกพอแล้วเนาะ
รุ่นน้องเนาะ
เจ้าเจ้า
อืม
สามสี่สิบสามสิบสี่สิบ
สี่สิบปลาย
อืม หากะมาแต่ นาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก้อน
เอ
เออแล้วมาแวะพี่เลย
บ่ใหญ่
อไปไปเฮือนผู้ใหญ่ไปก่อนเนาะ
แม่นเลย
เจ้าเจ้า
ไปเยี่ยมเพิ่นจังหน่อย
อืม
เออ
ก็เลยมาพี่อ่ามาเยี่ยมยามพี่
เพิ่นก็ได้ผู้สาวไปอยู่นำเลยเหรอวะ
ยัง
ยังเนาะ
เพิ่นยังเลือก
อืม
เพิ่นยังเลือก
เออ
อืม
เพิ่นนั้นเลือกเลือกได้เพิ่นหา
เลือกหลายบ่ได้เนาะจักหน่อยเลือกพรรคพอได้ขึ้น
อืม เลือกผักได้กินบ้งเลือกแคนจงไปตามแคนจองเพิ่นว่าเนาะ
เออ เจ้าเจ้า
ให้เลือกลงไป
เออ
มันเลือกเนี่ยมัน เลือกยากได้
แล้วแต่ดวงวาสนาได้เนาะ
อืมยังวัฒนาไผมันได้
แต่บุญวาสนาคือว่า แหละเนาะอยู่ในชะตาลายมือ
อืม
เฮ็ดจั่งใดพ่อใหญ่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
เออกินแล้วตอนเพลพู้น
ข้าวแลงแล้วบ่ เออ
ตอนแรกมีหยังกิน
มื้อแลงมันยังบ่ได้กินแล้ว
อยู่ผู้เดียวคือเก่าเนาะ
เจ้าๆ
อ่า
ว่าสิปิ้งเขียดนะเขียดยังของโตนั่นในคุหั้นนี่ว่าสิเก่งอยู่นะ
ปิ้งบ่
เคสเอามาแต่เชื่อเจ้าบ่ไปกัน
มามันตาย เออ
ลูกลูกชายมาให้บ่
ลูกชายเอามาให้หั้นแหล้ว
อืม
เดินบ้านมันแป้นๆเนาะ
เออแล้วเพิ่นก็เมือบ้านเมียเพิ่นบ้านคำสิดาพู้น
อืมเป็นคนดุคนมันได พ่อใหญ่ได
เพิ่น
อืม
เพิ่นเอาเมแหละ
ดุอะ
เบิ่งรู้เดินวัด
เจ้า
อืม
เดินปันเดินวัดเถื่อนแล้วเนี่ย
อืม
เนาะ
เดิน
แต่ยังแต่ท่านี้แล้วนี่เนาะ
เอื้อย
อืมตอนนี้
ฮะ
ยังแต่แถวนี้อีก
เบียร์ยางเราปะไว้
เจ้า
ยังตอนนี้หกนะเนาะ
บ่เอ้ยฉันบ่อยากมาอยู่นำบ่ไปจิ
ออกมาแล้วแปนน่ะ
<laughs> เออ
เห็นแฟนแล้วบ่
โอ้ย มานำ
เออ
เฮ็ดแฟนแล้วอยากมาเนาะ
แห่งดีแล้ว
มาอยู่นำอยู่ได้แบบนี้ฮะ
แปดเนาะ
มักได้ความสะอาดเนาะ
อือ เออข้อยมักได้
ไผสิบ่มักความสะอาดเนาะ
อืม
คนเฮาทุกคนต้องมักความสะอาดสะอางแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
งัวควายมีบ่จ้ะพ่อใหญ่
ฮะ
งัวควายมีบ่
อะไร
งัวควายเจ้ามีอยู่บ่เพิ่นถาม
งัวควายมีอยู่บ่
บ่มีงัวมีควายใด
รถรางพาหนะได้จะเป็นจั่งใด
บ่มี
มีแต่ดินเรามีคันดินดอนตอนหญ้าเรามี
มีเออมีอยู่ดิน นาก็มีอยู่
นาก็มีดินลานาเรามีนาโคกก็มี
หากแต่บ่มีผู้เฮ็ด
โอ
เนาะ
้
มาเอ็ดบ่
ป้าได้
บ่อยากได้บ่คนมาเฮ็ด
ได้สิ อะไร
บ่อยากได้บ่คนมาเฮ็ด
ก็อยากได้อยู่หั้นแหละ
<laughs> อยากได้อยู่แล้วเนาะค่อยอยากได้มี
เอออยากได้หั้นแหละ
เอาไปหักเนาะ
มีผู้มาอยู่นำ โอ้ยแฮ่งภูมิใจแหละ
ซื้อเพิ่นจะได้
อืมบ่
อืม
ดีใจแหละ
บ่
ก็เอาได้บ่ชำนี้กับเพิ่นเอาเนี่ย
โอ้ ได้แหละเพิ่นว่าเราบ่ตีทุกข์ตียากหั้นนะ
หน้าแดงอองตังบ่
อืม
เออ
ทุกข์ยากนี่คนเฮาเรื่องทุกข์เรื่องยากนั้นบ่เกี่ยวเข้าใจสู้นำกันเนาะ
ไผก็ทุกข์คือกั
เจ
น
บ่มีคน
้าๆๆอา
ไผก็ทุกข์คือกันนั่นแหละ
เนาะ
อืม
เออ
บางทีเฮาคนทุกข์คนยากไปอยู่นำกันรวยก็มีเพราะว่าช่วยทำมาหากินเนาะ
อืม
เจ้าใช่
คนเฮามันอยู่ในเฮาเองได้เรื่องทุกข์เรื่องยากเนาะ
แม่นแม่น
เจ้าๆ
โดย
อืม
อ่า
บ่พ่อใหญ่
ฮะ
เดี๋ยวนี้ยังยังอยากได้อีกบ่เมีย
อยากได้อยู่หั้นแหละอยากอยู่หั้น
คิดอยากได้นะว่ะ
เอ่อ
แหละ
ผู้
อยู่ผู้เดียวเนาะ
เอออยู่ผู้เดียว
สิเอาเด็กน้อยหรือสิเอา
ไปมา
ผู้แบบผู้ผู้แก่แหน่สูงอายุแหน่
โอ้ยมันบ่ มันน้อยบ่อยากปานใดแหละ
โอ
มักค้นอายุหลายปีแหน่แหละ
อ๋อแบบสิบห้า
เนาะ
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดได้จ้ะ
บ่เอาว่ะ
โอ้ยบ่ บ่ไหวแล้วนะ
โอ้
มันเป็นตุกก้อนเนาะจากได้หน่อยเนาะ
มัน เห็นบ่ตู้ก่อนตู้นั่นน่ะ
อืม
ไปมาลาวว่าสองเดือนสามเดือนเขาหนีลาวว่า
อืม
เขาได้เงินแล้วเขาก็ไปบางใหญ่ลาวว่า
อืม
เด็กหน่อยเขาบ่เอาจริงจังนะเนาะ
เออ
อืม
เขาบ่แม่นว่าเขาสิอยากมาสร้างครอบครัวเรือนชานนำเรา
อืม
อืม
เพราะแต่ว่าเขาได้แล้วเขาก็ไป
แม่น
ถ้าว่าถ้าว่าเขามามักได้จ้ะพ่อใหญ่
เจ้า
ถ้าว่าเขามามักนี่ก็สิเอาบ่เด็กน้อยนะผู้น้อย
จักแหละ
สมมติว่าเด็กน้อยเด็กน้อย
<laughs>
เออ
มามักเจ้าสิเอาว่าเด็กน้อยหรือจะ
เออ
อะไร
มักผู้ใหญ่เจ้าฮะ
บ่ปานใดแหละเด็กน้อยนี่
ครับผู้ใหญ่นะเอาเนาะ
อ๋อ
เจ้า
ประมาณจักปีผู้ใหญ่
เพราะว่า
ๆมาเหลียวเบิ่งสภาพตัวเองเนี่ยมันก็บ่แม่นผู้เด็กเล็กน้อย
อะพ่อใหญ่ อืม อืม
เออ ไปมักอันเขาคนน้อยๆน่ะมัน คิดว่าเจ้าของก็อยากอายตัวเองอีก
เนาะ
เออ
แม่น
อืม
ครับจำเพิ่นผู้นี้แหละโอเคบ่พ่อใหญ่
ชำนี้ก็ได้อยู่เนาะ
ไคแหน่คันแบบนี้
เออ
ใครแน่บ่
<laughs>
พอเอาได้เนาะ
ไคแล้วแบบนี้เอาได้แล้ว
อืม
คันว่าเพิ่นบ่ติถูกติยากหั้นนะ
ป้าตัว เอ้ยสั้นมานี่แปดมาเลยเลยนี่เนาะโอ้
อืม
อืม
ป้า
โอ้ยไอ้ฉันลำบ่ต้องเฮ็ดแล้วลาวมันคนขยันตื่นแต่เช้า
อืม
แล้วหมดเลยเนาะ
พอแต่นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้เรากินก็พอใจแล้ว
โอ้ยคักปานหยัง
เนาะ
เออ
เออ
น้ำน้ำในก็เราไปตักเอง
อันนี้
อืม
เรื่องง่ายก็หลุดยากเพราะไปตักน้ำมันสิใกล้ผู้ทางความหัวค่ำพุ่น
คนเราหาบมาไกลแล้ว
อืม
เออบ่แม่น
น้ำสร้าง
โอ้ย
ห้อง
บ้านหัวคำมันเด้
ไกล
มันสร้างโห
บ่น้ำค่ำพุ่น
คนเราตักล่อเราชุกตะกี้
บ่บ่แม่นในห้องนี่บ่คือกัน
ยังบ่มีสร้าง
ในห้องบนนะเขาขึ้นไปเด้เนี่ย
เออ
หัวหั่นเด้
น้ำสร้างไงหัวคำมา
เออในห้องบนน้ำค่ำ
หาโคหันบ่
โอ
อืม
เห็นบ่รถไถ
้
เราไปเอาอยู่พุ่น
เขามาตัก
เอ
ได้น้ำใส่
เออนั่น
อ
รถไถ
มันรอนั่นแหละ
วางวางรถไทยเข้ามานะ
หาบมาเทื่อหนึ่ง
เออน้ำสร้าง
ภาคก็ออกหวย
สี่ตุก
รถไทยก็มาเอาวางกินนี่ช่องผุย
เออแม่
อืม
อันไหน
น่ะเอานั่นน่ะ
รถไทยก็ไปตักอยู่ในนั้นช่องผุยพู
เจ้าเจ้า
เขาก็ไปตักน้ำน้ำสางคำ
เนาะ
บ่
น้องสะน้ำจางคำ
เออ
บ่พ่อใหญ่สมมติว่าคันเขามักเขาหักในเขาหาบน้ำบ่เป็นได้สะ
เจ้า อะไร
อืม
เขาหาบน้ำบ่เป็นแล้วบ่เคยหาบน้ำได้
โอ้ก็เจ้าของเลยสิเป็นคนหาบ
เจ้าสิหาบไอ้บ่
หาบ
โอเค
อ๋อ
หาบได้บ่
<laughs> เจ้าได้ได้
อืม
เนาะ
ได้
เมียนะ
ให้เพิ่นเฮ็ดอยู่ครัวกินในเฮือนก็ยังดีใจบ่
เออ
โอ้ยคักปานหยังสุดยอด
เมียเป็นคนเฮ็ดอยู่ครัวกิน
อันนี้อยู่ผู้เดียวเลอะๆเล่ๆไป
ผัวเลยเป็นคนหาน้ำ
น่ะเพิ่นบ่ได้ให้ตักน้ำตักในเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเจ้าจิก็รับได้บ่จำนี้
เออ นอน
ได้
น่ะ
เจ้าเจ้า
เจ้าเห็นแล้วนะนี่นะจะเป็น
ดีแล้ว
เขาทาเขาทาคักว่าคูนี่
อะไรบัดนี้จะมาเห็นแล้วนี่นะ
เออ
งามสะอาดดี
งามสะอาดดี
สะอาดดีเรามักสะอาดนี่มึงม่วงก็เริ่มสุกเริ่มม่วง
บ่มักคันแบบ
ใบไม้ใบตอกก็ไม่ได้เนาะ
บังเราขึ้นต้นเนี่ยเราขึ้นได้จะบ่งึดบ่ค่อยยังบ่มีปัญญาขึ้นเนี่ย
แม่นเบิดแล้วตัวนั้นก็
เราขึ้นหาอันใด
โอ้
คอยแล้วขึ้นโอ้ยก็ได้
ก็ยังขึ้นเรามันจะแข็งแรงแต่ว่า
อ๋อตัว
อ่า
เราขึ้นตัวนี้เขาว่าเด็กน้อยขึ้นนะเนี่ย
ก็สูงๆเนาะ
โอ้ต้นนาน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ใช้เบิ่ง
อืม
เรา
เออ
ต้นไม้
ขึ้นตัดโอ้ยอมใจละ
ต้นยางก็
สูงนะพ่อแม่พี่น้อง
ก็เราเนาะ
ต้นยางเขาเจ้าอะไรนะ
บ่ได้บ่กล้าแล้ว อ่ะต้นตีนเป็ดเนี่ยบ่แม่นบ่เพิ่นบ่ขึ้นนะต้นตีนเป็ด
ผู้ เดินเหินพอตู้มีพ่อแม่พี่น้องป้าตัวผู้
เพิ่นแล้วมันขึ้นหน้า เดินปัดเดินบาดเพิ่นเฮ็ด
สะอาดงามตาเนาะ
เงินพ่อเดินแม่
สาวสั้นมาเห็นครั้งแรกเพิ่นก็
คือว่าคนขยันนี่จะได้เฮ็ดเดินบัดนี้ได้เนาะบางคนนะเขาสิดุนี่จะเชียร์หญ้าเดินนี่เนาะ
อย่าอยู่โลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันถ้าเป็นไปได้เนาะก็หากมักก็
ตรงนั้นเลย
เรียกว่าปลูกมันปลูกหลินปลูกหัวไปซื่อๆนั่นแหละมัน
มีตีถูกมีที่นะมีมีตู้ถึกตู้อันมีตีถูกตียาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวสั้นเพิ่นก็มามาเห็นแล้วแล้วแทบพูดจน
พอได้ออกกำลังกายไปวันๆเนาะ ก็อยู่เฉยๆก็น้องเอ็นยึดเอ็นจองแม่นว่ะ
มาบ่แม่นเฮาสิไปนอนอยู่ซื่อเขาต้องให้ปอกแป๊กๆไปออกกำลังกาย
ไม่ออก
แล้วปั่นจักรยานไปหาข่อยได้
คือกันนั่นแหละ
เออ
จักรยานพลปั่น
พ้น <coughs> พ้น
โอ้ยมะม่วง
จักรยาน
มานะ
กินหล่นจะหัวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เราสองคัน
ปั่นไปฮอดเมืองสวรรค์พู้นแหล้ว
พ่อ
เว้าไปสัง
บอกเราปั่นจักรยานเราฮอดสวรรค์นะจะมีปัญญาปั่นฮอดสวรรค์
<laughs> หลักสามนี่แฮ่งปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้ยบ่แล้วนี่ปานฮอดเชโน่นี่ก็
ปัจจุบันนี้ก็ปั้นบ่
ขี้คร้านแล้ว
เราปั่นไป
เจ้า
เออปั้นไปเพื่อ
จักรยานไปซื้อของไม่ได้จะซื้อของซื้อ
เออ
เออ
หืดซื้อยาเนาะปั่นจักรยาน
เออ
เออ
ถ้าว่าเราแข็งแห้งเลย
ตั้งแต่เช้านี่ไปนี่ก็ว่างแปดเก้าโมงก็ฮอดหลักสาม
โอ้
สวรรค์นี่ผู้นี้หนึ่งข้าวแลง
ไปที่เช้าหันบ่นึงเขาแรงฮอด
แต่เช้า
พักจักเทือเนาะหยุดจักเทือ
พักสองเทื่อ
ปอ
ไปพักอยู่ทางแม่บรรทัดนี่
<laughs> ขึ้นสวรรค์มันขึ้นนอนเลยเนาะ
อืม
โอ้ยมีแต่
บ่บ่ได้มีคอยมีแต่ขึ้น
นอนนอนคืนบ่ไปสวรรค์น่ะนอน
นอนแต่หอ
ไปนอน
คืนบ่หรือกลับ
อะไรไป
ไปนอน
ไปนอน
นอนแหละไปนอน
ไปเที่ยวไปเที่ยวบุญบ่
เออ
มันมีเพื่อนพี่น้องอยู่สวรรค์
เออ
เพิ่นสิปุ่น
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นรถใหญ่เลยปั่นจักรยานไปเลย
เพิ่น เจ้า
ปอ
ยอม
ยอมใจจะแล้วเนาะ
เออ
ยังแข็งแรงนะเพิ่นเนาะ
เนี่ยเออ
คนเห็นเขาจนว่าเฒ่านี่
แข็งแรง
ก็เก่งเติบเนาะแข็งแรงเนาะเขาอะก็บ่แข็งปานใดแล้วอะ
แม่นอันไอ้คลิปอันไปบุญบ้านอะไร
ปั่นไปเรื่อยๆ
มันบ่มีแล้วปั่น
เนี่ย
บุญมันเรานี่บอก
ไปว่ะ
แม่นแม่นแม่น
ไปบ้านหัวเมืองเฮาแม่นบ่
แม่นเพิ่นก็ไปคือกันเพิ่นก็ไป
แม่น
เว้ากับผู้ก่อนนั่นแหละ
แม่นแม่น
แม่นผู้นี้แหละผู้หล่อๆผู้นี้แหละ
เออ
อืม
เอามันนี้เราไม่ได้แต่งตัวมันนี้เนาะเรา
บ่พ่อใหญ่
เออ
อยู่เฮ็ดสวนเนาะ
พ่อใหญ่
เออ
ถ้าว่าเพิ่นมักฮักแหละเพิ่นเว้าเรื่องค่าดอกค่าดองสิแต่งแหละ สิได้เงินแต่งอยู่บ่
เออเดี๋ยวนี้ห้วย
กะว่าเอาได้ทำได้ทำนี้พ่อใหญ่
ก็จะฆ่าแหละเดี๋ยวนี้นั่น
แม่ และปิดฮอตอะไรปิดอ่ะโหมดเครื่องบินได้ไหม
เออแบบว่า คือว่าแหละแบบว่าเขาเขาเล่นเกมขาดหมอถ้าไปจะเอาเงิน ที่ขายหยัง คันว่าขายดินขายหญ้านี่เขาสิพากันไปอยู่ไส
เออ
เนาะ
โอ้
ดินนาแล้วก็ลายดินนาหน้าโคก
อ่า
หน้าโคกหน้าทงก็มีแต่เนาะ หน้าช่องบอลนี่เนาะนา
นี่แต่นาโค แต่นาโค
อืม
หน้าทงบ่มีบ่
บ่ เออ บ่ทัน
โทรศัพท์
หน้าโคกนะจ๊ะ
ลมมาพ่อพี่น้องฝนสิตกเลย
ลมมาแล้วล่ะ
เออยันพ้นแล้วยังว่าพ้น
ลมล่ะ
เออ
พ่นไปพ่นทางนี้แห้งช้ำเนาะ
เออ
อืม
มันหมักเป็นลมแรง
จังว่าย่านกงไม้กงตอกนี่ยังว่า
เอออย่างกกไม้ลายเนาะ
เออเจ้าเจ้า
อย่างกกอันนั้นแล้วมันคอย
อ่า
จักเลย
โอ้ลางเทื่องามันตีลงพุ่น
โอ้ยลมฝนมาแล้วบ่ะ
อ้อฝนสิมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
อันบ่อยู่นี่ก็หัวมันได้เอาคุเอาถ้วยโต่งไว้
อย่ามัน บ่นอนเถอะนะ
มันไหลลงไม่มันค่อยลง
อืม
ทางหัว
เออ
บาดนี้ก็ปิ้นหัวขึ้นมาพี่บาทนี่
อืมฟังหน่อยเถอะ
เออ
ทางขึ้นพี่บาทเพราะนั้นค่อย
คนก็จะตกวันนี้นะ
อืม
ฝนตกบาดนี้ได้บาด
อ๋อลมกูพ่อพี่น้องเอ้ย
หือ
มันสิฮอดอยู่บ่ฝนนี่ก็มันฮอดกับป๊อบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปหาลี่แล้วบาด
อืม
ก็หัวหน้าน้อมเพิ่นได้แหล้วมันมาเฮ็ด
ไม่ได้อยู่ใต้ตารางเฮือนน้อยแล้วเนี่ย
ด้วย เออ
อืม ไปเฮาไปพุ่นไป
ยายไปพุ่น
อืม
อยากไปไหนฝนตอนนี้มา
อืมฝนอะไรมา
มาเป็นยัง
แม่นบ่
กันลมเขาก็หักก็ลงคือเก่า
มันบ่มาดอกคนแบบนี้เพื่อมันจะมาฮอดเฮา
แต่ว่าคันฝนตกนะหาบ่อนสิดังไผนี่ก็จักสิว่าได้ไรแล้วว่า
เพื่อมันจะมาฮอดกระเฮิง
เออ
สิเขาไปดังอยู่พื้นตารางบัด
เติบ ตารางเทียงหมดแล้ว
หัวประจำไหม้อยู่เรื่อยห้วย
คอยระวังเอาแล้วว้าว
สู้บ่ไหวเด้
เนาะ
ปล่อยเอาแล้วเนาะ
ระวังเอาแล้ว
พวกม่วงก็ลายเนาะ
เฮาเคย เฮาเคยอยู่นะ
บ่เอื้อย
แม่น
หือ
ถ้าว่าเว้าเรื่องสมมุติว่ามักฮักกันอีหลีนะแบบอยากแต่งอยู่แต่งงานกันนี่
ใช่
สินสอดเจ้าราคาเท่าใดกว่า
กะบ่ว่า
พ่อใหญ่เพิ่นสิได้อยู่บ่พ่อใหญ่เนาะ
เออ
สิได้แค่พันแหล้วพ่อใหญ่เอ้ย
หกสิบล้านเนาะ
อ๋อ
ปาโธ่
หกสิบล้านบ่ได้พ่อใหญ่เอ้ย
เป็นอะไรพ่อใหญ่ สิย่อได้อยู่บ่
ทั้งคือมันสิมันก็สิย่อได้บ่คือมาหลายแท้
ว่าแล้ว
<laughs>
เออ
ต่อลงบ่ได้บ่พ่อใหญ่ลองดูลองต่อมึงดูได้บ่
นักหาบ
จักแหละ
ลองมาดูลองมึงดู
เนาะ
ระวังเท่าใดก็สิเอาได้ฮะ
มัน
เนาะ
ลองมึงเนาะ
สิต่อต่อ
ไอ้น้อม นักหาบหยาบดึงนี่แอวลั่นได้เนาะ
คนมันคนเฮามันสิกินข้าวคำเดียวมันสิอิ่มได้
เออ เออ
คันเว้าอะไร
เนาะ
แม่นแม่น
คันเว้าแล้ว
เฮาต้องกินหลายคำ
สิต่อกับลาวเนี่ยมันก็
เอาลองเบิ่ง
ก็บ่ได้แล้ว
เอาลองเบิ่งกะจะได้กะสิเอาได้เฮา
ลาวก็มีเงินเนาะ
วางซองสามนี่บ่บ่ดู
เออสำบาดสำเมือง ก็ยังไคอยู่
ทำได้สำบานจะเมืองฮะ
วางสองสามนี่ก็ยังไคอยู่
สองสามมันต้องมีได้คำมีบ่
นี่
อ่า
คำเท่าไรคำอ่ะ
คำบาทหนึ่ง
เอาบานนึงก็ได้ตาตัวนี้อีกแล้ววันนี้คำก็มีอีกได้ใหญ่เอ้ย
อ่านคำว่าหนึ่งโอ้ เออใหญ่
เออ
คู่มือนี่มันต้องมีอยู่แล้วเนาะ
มีอยู่แล้วหักแต่ว่าปัญหาแต่ว่าคือเจ้าของนี่สิเอาหยังไปซื้ออะนะ
อืม ว่าย
เออทุกอย่าง
เคลียร์หาจนได้แล้วขอลูกหอลานมาตรงไทยพุงไทยหมดแล้ว
โอ้
อืม
เนาะใจมัน
แม่นแล้ว
จักสิไปหาไส
เห็นได้คน
แม่น
ไปขุดหัวเลาเก่าหัวหญ้าอยู่ไสมันสิพอได้จ้ะ
เขาไปจะขายที่ไทยดินกับเขาเอาเอาเอาเพิ่นมาที่จะกินไปจังเขาต้องเคลียร์ข้างนอกไปแล้วมา
ฮ้วยอะ
เนาะ
แม่น
ให้นาตะกร้าก็เอาไว้กินนี่แหละเห็นอะไร
เจ้า
ได้เพิ่นมาแล้วเอ็ดกินเนาะบัดนี้
เออเฮ็ดกิน
ๆโอ้ก็บ่แหล้ว
ปลูกมันปลูกหยังและปลูกยางปลูกเยงก็ปลูกไปพอเกิดอนาคตข้างหน้ามีลูกมีหลานเด้มันซองบ่เห็นได้
เจ้า เจ้าๆ
<laughs> เนาะ
แม่นนะ
ๆโยธรรมดาแหละ
อืมอนาคตข้างหน้ามันซองบ่เห็นได้ บางทีเราจะอัดดีไปข้างหน้าก็มี
เจ้า
แม่นบ่
เจ้า
ตามคอยอธิบายบางแล้วคิดบางในใจนี่นะ
<laughs>
คิดเป็น
แม่นบ่ คนเฮามองบ่เห็นอนาคตเนาะ
อืม
บางทีเอากันทุกข์ยากเป็นรวยไปก็มีทึกเชลิก หวยหันสองร้อยล้านปะท้อ
โอ้ แล้วแต่วาสนาคือว่าแหละ
นั่น
พ่อใหญ่ซื้อเลขอยู่บ่จ้ะพ่อใหญ่
คันว่าเราเฮ็ดแม่นบ่นอนอยู่มันก็บ่ได้แหล้วมันยังคือกันแหละ
อ๋อ
น่ะ ปลูกผักปลูกหญ้าขายกันเนาะ
เจ้า
ซื้ออยู่บ่เลขนะ
อะไร
ซื้ออยู่บ่เลขนะ
บ่ได้บ่ได้สู้ชื่อใด
อ่า
เออ
ข้อยบ่เคย
ยากแล้วสิรวยซะเนาะ
ฝันดีอยู่บ่
อะไรบ่ได้
ฝันดีอยู่บ่
ใช่หม้อยได้
แรงเลขออกได้แมลงนะ
อืม
แม่นอยู่ดอก
อืม
บ่เคยซื้อเลขล่ะเนาะ
เออ
บ่สู่อันนั้นก็หลายคนอยู่มาถามว่าเจ้าพันธุ์แบบใดใช่หม้อยสิมีได้วะ
อืม
อืมนอนน่ะ
เออบ่เคยฝันเนาะ
อยู่ใช่หม้อย
บ่
พวกนั้นเราบ่เคยซื้อเลขเนาะ
เออ
เราบ่เคยเล่นเลขเลยเนาะเรา
เราบ่เคยเล่นเลขเราก็บ่เคยฝัน
เพิ่นบ่เคยมาบอกเลขบอกเบอร์หยังจังว่า
อ่าอืม
กลับบ่
ได้อยู่ รับทีละคนติดต่อกับเบิ่งก่อน
คนเช้าพุ่นแหล้วเนาะถ้าสิกลับก็เนาะ
อืม
อืม
ฮะ
กลับกลับทางไหนไป
กลับทางจึงอยู่เด้อทาง
ทางนี้เลยแล้วมันต้องห้องทางดำ
เออมันออกพุ่นแล้ว
ลงมันกลายบ้านทางไปบ้านลงกลายมาเด้
ออกเซโนพู้นแล้ว
ทีนี้แล้วเอาทางดำเลย
เออ
อ๋อ
ออกเสีย
มันมีเส้นทางทางแดง
ไปจีกลับไปพูดกับมันไกลอีกแล้ว
มันไกลอีกแล้วบ้าน
อืมเอาน้องเจ้าย่างน้องเป็ดก็ขึ้นบ้านจำแล้ว
คันว่าแต่อยู่บ้านเราคำผู้แม่น
แม่นแม่นแม่น
เออ
ในบ้านเราคำมันใกล้ออกเมืองเนาะ นี่มันไกลแล้วมาพี่เลย เออคุณน่ะลงทางกับเมื่อดีเนาะ
ยันเมื่อเลยนะพุ่นน่ะ อ่าเด้อเนาะอยู่แบบนั้นเนาะ
คักคักคัก คักมันนี่ทว่าดวงดีแล้วพ่อใหญ่ได้พ่อผู้สาวมาหา
อืม
หายากได้ผู้สาวจะมาหา
เออพ่อใหญ่
เจ้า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 
ฮอดบ้านฮอดสองเนาะ
มี
แม่นแหละ
มีผู้สาวมาเล่นนำอยู่บ่แต่ละเดือน
เจ้าบ่มีแหละ
คู่มือมีบ่ผู้สาวมาหาเขาว่าบ่มีคนไปคู่มือเบ้นมีผู้สาวเห็นแต่นั่งสงอกผู้เดียวบัดใดก็นั่งสงอกผู้เดียวนี่ครูพนังอันนี้แหละกดน่ะกระติกน้ำนี่
บ่มีใด บ่มีแหละ เจ้าเจ้า <laughs> อันนี้แหละจะว่าไปหาบน้ำ
มื้อนี้มีผู้สาวมานั่งเคียงข้างว่าโท
เออ
ไปหาบน้ำมาเอาเทื่อละสี่อันนี้แหละ
ว่าไปไงว่าไปไง
เออ
แมลงในยันนอนคักปานยังเนี่ย
แมลงพันธุ์ดีแล้วสะ
เออ
เออ
เจ้าเจ้า
<laughs>
ฝันดีทีเดียว
พันดีมันแฮ่งดีแหล้วซื้อ
เออฟันดีแล้วมาแรง
มื้อแลงนี่ยันบ่ได้พันดอกพ่อใหญ่นี่
เออมันก็แฮ่งซื้อเลข มันก็แฮ่งซื้อเลขแหล้วให้มันรวยแน่
เพราะว่าฝนตกพ่อใหญ่เอ้ย ฝนตกยันพ่อใหญ่บ่พันดอกพ่อใหญ่สิแล่นไปแล่นมานี่เออ
อย่าว่าว่าพันเห็นผู้ชาวจ้ะ
คักปานหยัง
อย่าว่านอนกลางคืนพันเห็น
มะม่วงสุก
มัน
ผู้ชาว
มันหัวเลยเลยอันนี้นั่น
มะม่วงสุก
เออ
หมกหมก
แล้วเทื่อจนลุกมานั่งอยู่ เขามันลมแห้งแล้วก็ลงไปนั่งอยู่ตารางพุ่นแหล้วกั้งจ้องซะ
อ๋อ
<laughs>
บ่ได้มาตรฐานเนาะ
จะว่าโอ้ยรำคาญหลายจังว่ารำคาญหลาย
อ้าว
อ๋อ
เป็นไงต่อผู้ชาวขาดองผู้ชาวเอาได้จำได้ก็สามบ่
เออลองเว้าดู
โอ
สามจะเอาได้จะบ่สามกับตัวเขาว่าบาทหนึ่งทองนะเขาจะ
้ คันเว้า
อ๋อ
ต่อลงจากซองสลึง
คันเว้าสูง
ต้องคอพนซองสลึงซองสลึงติดไว้ได้บ่
สูงหลายก็โอ้มันก็หลุด
เอาเจ้าก็ต่อเอง
ย่อบ่ขึ้นแล้ว
ฮะ ว้ายคนเฮากับความหักความมักมาเล่นกลุ่มคือกระชมกลุ่มหัวเนาะ
<laughs>
อืม
เฮ็ดอะไรก็หาไปแล้วยบซ้ายยุบขวาเลยเนาะ
อืม
ในได้มันสิได้ เพื่อเฮาสิได้ลูกเมียเนี่ยมาอยู่นอนเคียงข้างก็บ่ได้ง่ายใด
ยุบห้า
โอ้ธรรมดาเลยแม่
ยุบห้ายุบหกเลยเนาะ
ห่วย อือ
คันมาคิดใส่ว่าสภาพของตัวเองนี่มันก็ขึ้นหาหยังมันก็บ่มีแหละ
อ๋อ
ทั้งอยากอยากได้อยากกินนี่ปู้ก็ว่าอยากคัก
บ่
เออ
บ่สมมุติว่าผู้สาวลดให้ประมาณซำเจ้าเว้าสิเอาได้บ่
เอ
ซำนั้นน่ะนะ
อ จังว่า
อย่าจังว่าได้อย่าว่าว่า
อืม
จังว่าคือคือเว้าหยังก็ว่าจัง
จังหวะเราอะ
โย
ไดก็
เฮ้ย
มันมีแต่ให้รอกับรอบ่
คือคือ
ฟังไปก่อน
เออมีแต่ฟังไว้ก่อนนะบ่ได้ฟังไว้
คือบ่เว้า
ฟังไปก่อนแหละ
ก่อนน่ะ ว่าบ่ได้มีแต่พังไว้ก่อนน่ะบ่ได้ มันพังไปพังมามันลึกเนาะ
โอ้
บ่ได้นะพังมันเสียเวลาเนาะ
แม่นแล้ว
ฟังไปก่อนแล้วว่า
โอ้ เฮาสิเว้าก่อนนอนแล้วมันก็บ่ได้คือว่าแหละ
อืม
เออเฮาเว้าไปก่อนแนวมันบ่ได้เสียหาย
เออ เออ
เว้าลมม่วนว่าจีบสาวจีบจังได๋เฮาก็เว้าว่าก็ฮ้อย ก็ลงทุนความเว้าซื่อๆแต่เงินยังบ่ได้เสียก็บ่เป็นหยังแล้ววะเฮาก็เว้าซื่อๆเนาะเอาจะฮู้ว่าราคานี่นะ
เอ อ คันว่าซาวสามสิบก็ยัง
สิรับได้ส่ำนี้หั้นนะ
ยังว่าสิอ่านหาเห็นแหน่
เออนี่คือเด้เนาะ
<laughs>
ยังอ่านหาเห็นแน่เนาะ ส่ำนี้หั้นน่ะ
โอเคบ่ไอ้น้อม
ฮะ
โอเคบ่
เอาคือถามค่อย
ฝนก็สิตกเลย
ฝนจะตกแล้ว
ฝนก็สิตกเลยนะ
บ่ทำถ้าสั้นอีกเป็นนะเพิ่นขอสำเนียงเด้ว่ามันจบคลิป
มีแต่ว่า
อ๋อ
ก่อน
อ้อ
เพิ่นขอสำเนียงเจ้าชีเฮ็ดจังได๋เจ้าชีว่า แล้วก็หมดขี้ในท้องว่าง่ายๆซะไป
อ๋อเอาเอาถามถามจ้ะเอาเอาเอา
เนาะ <laughs> เจ้าบ่ได้เว้าเลยมีแต่ค่อยถามผู้เดียว
อืมถามเลย
หมดขี้ในท้องเลยเฮ็ดจังได๋หมดความสามารถแล้วสาวสันสิตอบจังได๋บัดนี้
เออ
เออก็เบิดซำซำตอบอันเว้าแหล้วซาวสามสิบน่ะก็ยังใคร
เออ
เออเป็นจังได๋สาวสันตัวนี้ก็หรือว่าเบิ่งก่อนอีกบ่
อยู่ เออ คันเว้า
<laughs> I love you บ่
อืม
เป็นจังได
เบิ่งก่อนว่าบัดเนาะ
เบิ่งก่อนอีกบ่เบิ่งก่อนกับมือใหม่มาใหม่อีก
อืมเบิ่งก่อน
ให้เบิ่งก่อนบ่
เรายังบ่ได้นะ
วัดใจเบิ่งก่อนบ่
<coughs> อดใจเบิ่งก่อนเนาะ
คันสิตก คำ
เออ
หาก็มามื้อแรก
คำสิตกลงผัดเอ่อ
มามือแรกบ่เนาะปุ๊บปั๊บคือตู้มันนั่นบ่ได้เนาะ
โอ
อ่านะบ่ได้
้
จะคบ
แล้วว่า
คัน
ไปก่อนเนาะ
ปุ๊บปั๊บ
คันว่าแล้วเห็นโตแล้วเอาเห็น
แม่น
เออ
เฮาแล้วคบ
เดี๋ยว
ก็เฮาก็ยังบ่ทันว่ารู้จัก
พังว่าเนี่ยเราว่าว่าเบิ่งก่อนนี่สักมื้อนี่เฮาสินัดมากินก้อยกุ้งอยู่ชวนเฮามาหมดทีมงานนั่นแหละมากินก้อยกุ้ง
เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวให้จุมเจ้าชื่อผักมาเฮาจะเกียมเครื่องยำไปกินก้อยกุ้งในชวนเฮาเนี่ย
โอ้
สจันบ่เคยไปชวนข่อยเนาะ
บ่เคยไป
บางทีข่อยจับไก่ให้เจ้ามาเลี้ยงก็มี
โอ้เอ้า
บ่เคยไปแล้วอ่ะ
อ้าวเพิ่นอยากได้ไก่มาเลี้ยงข่อยจะจับให้เพิ่น
ขอตู้ก้อนบ่ได้เนาะ
อ่าก็ทุกคนวายเนาะเดี๋ยวจะบ่คอข่อยก็สิให้ไก่
เออ
เอ
เลี้ยงฮะ
อ๋อนั่นบ่
อ
มาเล่นชวนคอยเอาไปตู้เนี่ยไปไปเล่นไปกินก้อยกุ้งเนาะ
เออพักกันคอยเก็บมาก็ได้พักนะมี
เออผักกินกับก้อยกุ้ง
เออ
เออ
อ่ะนะ
ให้แต่เอื้อยฉันว่าบ่แลบ่ให้บ่ไก่เนาะ
เออ
เขาสนุกเด้จ้ะ
เออ
สนุกตรงในลายใดสามสี่ผู้ใด
เออ มาเล่นเพิ่นนะนะให้สาวซันมาแล้วจะได้ไก่เลี้ยงนะได้จันนะ
เด้อสาวสั้นสาวสั้นสองสนุกนี่สี่
มาเล่นเฮือนคอยเออ
เบาแหล่อีกก็สี่แปด
เบิ่งก่อนเพิ่นมีจากโตให้เรามาเลี้ยง
เออ
เอ้า
นะเราจะได้ไก่เลี้ยง
โอเคเพิ่นว่าเพิ่นหาเบิ่งก่อนเนาะ
เอาวันนี้ก็บ่มีหยังเนาะตัวเนาะ
เออก่อนนะก็มา
เจ้าเจ้า
จบคลิปจำนี้ครั้งแรกเนาะก็เว้ากัน
ครั้งแรกเนาะ แม่น
เจ้า
โอลมกันก่อนเบิ่งก่อน
ว่ากันก่อน
เจ้า
วัดใจเบิ่งก่อนเนาะคนเฮามันปุบปับปุบปับคนเฮามันบ่เป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่นว่าใจบังก่อน
โดยโดยโดย
เจ้า
แม้นว่าคนเฮาคนเฮาก็ต้องเบิ่งกันว่าความมักจากนิสัยเป็นจังใด
แม่น
เจ้า
หรือประตูขี้เหล้าเมายาบ่เฮาก็เบิ่งก่อนดูชาวชันบ่ไปลิ้นตัวผู้บ่าวผู้ชาย
เจ้า
เอาไปไปเอาลึกกึกเกยก็บ่ดีเนาะก็ต้องสืบประวัติแล้วเราก็ต้องสืบประวัติเจ้า
อืม แม่น
เจ้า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 
แม่นบ่
แม่นแหละ
เข้ากันได้แบบนี้ก็โอ้โหสุดยอดอำลำมันแล้วนี่
เออเจ้า
ไง
สบายดีเด้
สบายดี
อ
สบายดี